สิ่งที่ต้องมีสำหรับคนที่เล่นรถสายวิบากหรือสายป่าหรือรถทรง motard ที่ตัวใต้ท้องรถค่อนข้างที่จะสูงก็ต้องมีตัวนี้ครับมันคืออะไรกันนะเรามาดูนะ มันคือสแตนตั้งรถนั่นเองอะ เวลาเราจะ service รถตั้งทรงตั้งโซ่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนสเตอร์เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ได้ครับตัวนี้เพราะว่ามันไปอุดรูน้ำมันเครื่องพอดีได้ทุกอย่างยกเว้นถ่ายน้ำมันเครื่องครับสแตนตัวนี้สแตนตั้งรถเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับวิธีประกอบก็ไม่มีอะไรครับก็แค่น็อตเบอร์สิบสอง ใช้ประแจเบอร์สิบสอง สองตัวฮะประแจเบอร์สิบสองสองตัว ก็ขันยึดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ แค่นี้เองครับ เดี๋ยวมาดูวิธีที่เราใช้งานตัวสแตนตั้งรถกันดีกว่าครับว่ามันใช้งานยังไงเนาะแล้วมันจะไปค้ำตรงจุดไหนของรถ เรามาดูกันเลยฮะ ตัวนี้คือหน้าสัมผัสที่ใช้ค้ำใต้ท้องรถ ใต้ท้องรถที่ว่านี้ก็คือ ตัวเนี่ยครับ ตัวเฟรมด้านล่างของรถ อันนี้อาจจะเห็นภาพไม่ชัดเพราะว่าผมใส่ตัวกาดกันแคลงด้านล่างไปแล้วก็เลยมองไม่เห็นไอ้ตัวนี้มันจะมีสองฝั่งแล้วเนี่ยตัวแชสซีรถเนี่ยมาเดินมาดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับเห็นไหม มีสองฝั่ง เราก็เอาตัวเนี้ยเราก็เอาไอ้ตัวสแตนตั้งรถเนี่ย สอดเข้าไปครับ สอดเข้าไปแล้วก็กะประมาณคร่าวๆให้มันอยู่กึ่งกลางให้มันได้สมดุลนั่นแหละครับ ประมาณนี้แหย่เข้าไป ดันเข้าไป แล้วก็ จัดให้มันตรงให้มันได้ระนาบ เนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้นี่รถมันเอียงอยู่มันก็เลยดูเหมือนใส่ไม่ไม่ balance นะแต่จริงๆมันโอเคแล้วแหละ ตัวค้ำยันมันก็จะมายันตัวเนี้ยตัวควบคุมสแตนตัวนี้ก็มีจุดที่ใช้ควบคุมหลักๆอยู่สองจุด ก็คือแป้นเหยียบครับแป้นเหยียบตัวนี้เอาไว้ใช้ดันสแตนเนี่ยมันยันรถขึ้นไปครับผมแล้วก็ตัวนี้ กระเดื่องด้านล่างก็คือเอาไว้ใช้ปลดให้สแตนเนี่ยมันปล่อยรถลงมาที่พื้นประมาณนี้ครับแล้วตัวนี้ก็คือ ตัวกระเดื่อง safety ครับ เอาไว้ล็อกไม่ให้มันหลุด แล้วรถล้มลงมาอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้งานกันเลยครับจากนั้นก็ ดึงรถขึ้นมาให้มันตรงครับ พอดึงรถขึ้นมาปุ๊บ เราก็มาจัดให้มันแบบได้ระนาบที่ใกล้เคียงกว่าเดิมนะครับผม พอได้ระนาบปุ๊บเราก็เหยียบเลยครับ กดน้ำหนักตัวลงไปทั้งตัวเลยอย่างนี้ นี่ครับ รถมันก็จะตั้งขึ้นละแล้วเราก็ล็อกกระเดื่องตรงนี้ คล้องไว้ ปุ๊บ ล็อกกระเดื่องปุ๊บมันก็จะกันแบบตัวนี้ดีดกลับ ประมาณนี้ครับเห็นไหม ได้ระนาบจุดศูนย์กลางของรถก็จะตั้งได้มั่นคงขึ้นครับ เปรี้ยวนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าให้มันพยายามให้มันอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถแค่นั้นเอง แล้วเรามาดูวิธีปลดล็อกอันนี้คือพอตั้งเสร็จปุ๊บ เราก็คล้องไอ้ตัวเนี้ย ตัวสลักนิรภัยกันกรณีมันดีดกลับแค่นั้นเองฮะ คล้องไม่คล้องก็ได้ก็แล้วแต่แต่คล้องไว้ก็ดีครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีเอารถลงจากสแตนตั้งนะครับ เวลาจะเอาลงก็ปลด safety แล้วก็เหยียบตัวปลดแล้วก็พยายามประคองเอาส้นเท้าประคองเอาไว้ด้วย อย่าให้มันลงเร็วเกินไป ประมาณนี้ครับผมง่ายๆเนาะ แต่จุดที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลามันดีดขึ้นมาขาขาเบรกเราจะอยู่ใต้นี้ไง ต้องระวังตรงนี้นิดนึงอะ แล้วก็ต้องค่อยๆขึ้นแล้วก็ต้องระวังนิ้วเท้า ถ้าเป็นรองเท้าหุ้มส้นก็ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเป็นรองเท้าแตะเงี้ยเออกรณีอยู่บ้านเนาะจะ service ใส่รองเท้าแตะเงี้ยแล้วเราแบบรีบอะเหยียบปลดเร็วเกินไปไอตัวแม่แรงก็จะดีดเท้าเรามากระแทกไอตัวเนี้ยเออนี่ก็ต้องระวังเนาะเนี่ยจุดที่ระวังก็มีแค่นี้ครับ ที่บอกว่าไอตัวสแตนตั้งรถแบบค้ำใต้ท้องมันจำเป็นสำหรับรถสูงสูงอ่ะเพราะว่าอย่างนี้แหละครับเนี่ย ไอตัวค้ำยัน arm อ่ะถ้าเป็น stand อย่างเงี้ยแบบค้ำ arm หลังนะ มันจะค้ำไม่ถึงครับเพราะว่ารถ เพราะว่ารถวิบากอ่ะมันสูงเนาะ เนี่ยเป็นปัญหาเลยครับค้ำไม่ถึงถึงจะค้ำโดนค้ำได้แต่ว่ามันก็จะยกได้นิดเดียวครับ มันก็จะแบบไม่สะดวกครับก็เลยต้องมีครับ ตัวสแตนตั้งรถรุ่นนี้มันมันจะไม่มีตัวเนี้ยเขาเรียกว่าระบบไฮดรอลิกถ้าเกิดมีระบบไฮดรอลิกมันจะมาช่วยค้ำยันตรงนี้อีกจุดหนึ่งแต่ผมว่ามันตัวไฮดรอลิกนี่มันไม่ค่อยทนทานนะผมเคยใช้พวกระบบไฮดรอลิกพวกนี้แล้วมันชอบรั่ว ชอบซึมเวลาเราใช้งานไปสักพักเนี้ยผมก็เลยซื้อแบบ manual ไปเลยครับคือไม่ใช้ระบบคานงัดธรรมดาไม่ต้องมี ไม่ต้องมีไอตัวไฮดรอลิกมาอยู่ตรงนี้คอยค้ำช่วยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่าระบบไฮดรอลิกเป็นไง หลักการเดียวกันครับคือเราก็เหยียบเหมือนกันเพียงแต่ว่าไอตัวไฮดรอลิกตัวนี้มันจะช่วยช่วยแบบผ่อนแรงเวลาเอาขึ้นหรือเอาลงเนี้ย มันก็ช่วยได้นิดนึงครับไม่เยอะหรอกแล้วก็ต่างกันที่ราคาด้วยครับตัวอย่างเงี้ยมันจะราคาถูกกว่าตัวที่มีแม่แรงไฮดรอลิกตรงเนี้ยถูกกว่าหลักพันนะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะทนกว่าด้วยนะแค่คานงัดมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นระบบน้ำมันดังนั้นผมก็เลยเลือกเป็นรุ่นคานงัดธรรมดาเลยซึ่งน่าจะทนทานเลยนะครับราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ